สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เศรษฐี นะทุกคนก็อยากเป็นเศรษฐีโดยเฉพาะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะก็อยากเป็นเศรษฐี อยากมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทอง นะใครมีเงินเยอะๆนะเป็นหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ย ผมว่าคนนั้นน่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุข อ่าอันนี้มองในมุมมองของชาวบ้านฆราวาสนะ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย นะไอ้ความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองนะซึ่งมีร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันถึงซึ่งความพินาศ นะถึงถึงซึ่ง เจ๊งอ่ะนะอย่างเช่นบางคนร่ำรวยมาเพราะว่า มีทรัพย์สินเงินทองเยอะจากการทำธุรกิจ นะแล้วพอดีมาเจอประสบนะวิกฤตเศรษฐกิจการเงินของโลกแบบเนี้ยนะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สภาวะ Great Depression นะที่เราควบคุมไม่ได้นะสงครามการค้าภาษีอะไรวุ่นวายหมดทั่วโลก ความขัดแย้งในการแข่งแย่งชิงอำนาจของมหาอำนาจโลกเนี่ย ทำให้หลายคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยมีความร่ำรวยนะครับเป็นสิบล้านร้อยล้าน มาหลายสิบปีเนี่ย นะแต่ปรากฏว่าจะไม่แสวงหา อริยทรัพย์เลยนะไม่แสวงหา ทรัพย์ทางใจเลย นะ เมื่อถึงความพินาศแห่งทรัพย์สินเงินทองนะซึ่งเคยมีร้อยล้านพันล้าน เคยมีธุรกิจใหญ่โตนะฮะ สุดท้ายอาจจะเจอภาวะเช่น นะหนี้สินนะในธุรกิจมันท่วมทับ นะอาจจะใช้เงินส่วนตัวนะไปในการอุ้มชูนะธุรกิจต่างๆ หรือว่าช่วยเหลือธุรกิจอะไรใช่ไหมสุดท้าย ก็ไปไม่รอดนะไปไม่รอดแถมอาจจะมีหนี้สินนะพัน นะจากการกู้ยืมมาลงทุน นะจากการลงทุนผิดพลาดอะไรพวกนี้เป็นไปได้หมดนะ มันใครที่มองว่าเศรษฐีเนี่ยมีความสุข นะโดยที่หลงลืมไม่หาในเรื่องของอริยทรัพย์ ในเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ในใจนะเพราะฉะนั้นต้องพึงระมัดระวังนะ ถ้าวันหนึ่งความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองวัตถุภายนอกนะครับเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ย มันเกิดหมดสิ้นไป นะพังพินาศไป นะมารายหายไปเนี่ย นะความทุกข์ใจของท่านเนี่ยก็จะมาเยือน นะเมื่อท่านไม่มีอริยทรัพย์ เมื่อท่านไม่สามารถรู้เข้าใจและปล่อยวางนะถึงความไม่เที่ยงนะความแปรปรวนนะความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะของเหตุปัจจัย นะของรูปและนามทั้งภายในร่างกายจิตใจตัวเองและภายนอกร่างกายจิตใจตัวเองนะ ก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ความร้อนได้มาก นะกว่าคน ทั่วๆไปนะหรือแม้แต่คนจนด้วยซ้ำไป เพราะว่าคนทั่วๆไปนะคนจนเนี่ยเขาไม่เคยรวยนะเขาไม่เคยมีทรัพย์สินเงินทองมากๆไม่เคยมีเงินเป็นพันล้าน ร้อยล้านหมื่นล้านอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าคนธรรมดาทั่วไปไม่มีเงินเยอะอย่างนี้นะไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายอย่างนี้นะไม่มีธุรกิจที่ใหญ่โตแบบนี้เนี่ย นะเขาก็จะไม่ ทุกข์ร้อนมากนะยามที่เศรษฐกิจ อะไรมันพังนะยามที่เศรษฐกิจอะไรมันฝืด นะยามที่ อะไรที่มันจะแย่ๆเกิดขึ้น แต่บรรดาเศรษฐีนะที่มีทรัพย์มากมีทรัพย์สินเงินทองมากมีธุรกิจใหญ่โต นะครับมีอะไรมากมายเนี่ย นะเราไม่มีอริยทรัพย์คือพูดง่าย ไม่เคยมองเห็นนะครับความไม่เที่ยงนะความแปรปรวนนะความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะของเหตุปัจจัยเนี่ย แล้ววันหนึ่งมันถึงซึ่งความพินาศแห่งทรัพย์สินทั้งหลายนะความร่ำรวยที่เคยมีมาร้อยล้านพันล้านเนี่ย มันเหลือศูนย์นะหรือว่าแย่กว่านั้นก็คือติดลบเลยนะ อาจจะมีหนี้สินกองพะเนินนะจากธุรกิจต่างๆนะครับจากการกู้หนี้ยืมสินนะมาทำธุรกิจต่างๆมาหมุนเวียนอะไรประมาณนี้นะทำให้ สถานะภาพมันเปลี่ยน นะก็จะเกิดเป็นความทุกข์ใจอย่างหนักขึ้นนะมากกว่าคนทั่วไปนะมากกว่าคนจนด้วยซ้ำไป เหตุก็เพราะว่ามันมีความยึดติดถือมั่น มันเศรษฐีก็จะมีความยึดติดถือมั่นนะครับในทรัพย์สินเงินทอง นะครับในธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องภายนอกประการที่หนึ่งนะ เราก็มีความยึดติดถือมั่นในสถานภาพ ไอ้คำว่าความ อยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย นะพอมันได้ แล้วอ่ะ พอมันสูญเสียไป นะก็มีความยึดติดอยู่ภายในใจถึงสถานภาพ ว่าเราเป็นเศรษฐีนะว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่นะแต่ว่ายอมรับกับความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะถึงความสิ้นไป ความหมดไปความพินาศไปนะแห่งทรัพย์สินเงินทองไม่ได้นะมันเศรษฐีเหล่านี้ ซึ่งไม่มีอริยทรัพย์เพราะว่าไม่ได้เจริญสติภาวนาไว้ไม่เคยฝึกสติปัฏฐานสี่ไว้ ไม่เคยเห็นความเป็นไตรลักษณ์นะของรูปและนามนะครับกายใจตนเองแล้วก็ภายนอกกายใจตนเองเนี่ย ก็จะสามารถเกิดความทุกข์ได้มากนะวันนี้จึงมาคุยกันนะครับในประเด็นนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นชาวบ้าน นะเป็นคนกลางๆหรือเป็นคนจนเนี่ย ซึ่งไม่เคยรวยบางคนก็มีความทุกข์เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าก็อยากรวยไงมันความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวยเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์แบบหนึ่งนะของภวตัณหา เพราะทำไมคนเราถึงอยากรวยฮะพอมันมีทรัพย์สินเงินทองเยอะๆมันก็เอาทรัพย์สินเงินทองมาจับจ่ายใช้สอย กินใช้บริโภคในการเสพกามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ใช่ไหมอันโอฬารอันยิ่งใหญ่ ถูกไหมเช่นเราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศนะอยากไปพักโรงแรมหรูๆนะมีรถหรูๆนะมีคฤหาสน์หรูๆนะมี เครื่องใช้ไม้สอยนะครับแกดเจ็ต นะอย่างมือถือก็รุ่นใหม่ มีกระเป๋าแบรนด์เนมมีนาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นความร่ำรวยอ่ะ นะในภวตัณหานะมันก็ไปเชื่อมโยงกับนะการเสพบริโภคในกามตัณหา อันโอฬารอันยิ่งใหญ่ถูกไหมเพราะว่าเราดูสิ คนเราจะเข้า โรงแรมหรูๆนะพักท่องเที่ยวในต่างประเทศในต่างจังหวัด นะนั่งสายการบิน First Class แพงๆนะครับมีของใช้แบรนด์เนมหรูหราต่างๆมันต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นเมื่อต้องใช้เงินเนี่ย มันก็ต้องการความร่ำรวย นะคนในโลกจึงวิ่งกันขาขวิดเลยใช่ไหม ปวดหัวก็ยอมวิ่งขาขวิดเหน็ดเหนื่อยก็ยอม เพื่อจะหาทรัพย์สินเงินทองเยอะๆนะมากินใช้บริโภคเสพกามคุณห้าอันโอฬารนั่นเอง นะ มันจึงเป็นที่มาของความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ความเห็นแก่ตัว แล้วก็การผิดศีลห้าด้วยนะเพราะหลายครั้งหลายหนเนี่ยการหาทรัพย์สินเงินทองแบบนี้มาเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตการคอร์รัปชัน การ ติดสินบน นะในเรื่องของการ พูดโกหก นะอย่างการหลอกลวงล่อลวง call center นะครับหลอกลอหลอกลวงล่อลวงการลงทุน นะใช้อำนาจโดยมิชอบที่ตัวเองมีอยู่นะเช่นราชการอย่างเงี้ย ในการฉ้อราษฎร์บังหลวง ในการรับสินบาทค่าสินบนเงี้ยเป็นต้น มันก็จะพันกันหมดเลยนะมันมาจากตัว ตัณหาสามมันก็จะพันกันหมด นะทั้งกามตัณหาภวตัณหาแล้วก็วิภวตัณหา มันก็ทำงานแบบสมานสามัคคีนะร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีเลย นะในการทำให้แต่ละบุคคลเนี่ย ไปสู่ความร่ำรวย ด้วยการผิดศีลธรรมนะครับด้วยการเสพกามคุณที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะและสุดท้ายจิตก็ไปติดบ่วง นะในวันที่มันพลิกผัน นะความเป็นเศรษฐีความมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากๆวันหนึ่งมันพลิกผัน นะมันก็ มาลายหายไปได้นะทรัพย์ก็ถึงความพินาศธุรกิจก็จะเจ๊งล้มละลายได้ นะครับแม้ว่าหลายคนก็พยายามจะนะประคองไป นะด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็จะมีธุรกิจที่ หามาด้วยความสุจริตก็มีนะ แต่โดยมากอ่ะมันหายากมันจะเป็นธุรกิจแบบเทาๆเพราะว่าโลกของปุถุชนเนี่ยเป็นโลกของผู้ที่ไม่ได้มีศีลห้าบริบูรณ์นะเพราะฉะนั้นเวลาทำธุรกิจทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเทาๆมีทั้งขาวบ้างดำบ้างมันเทาๆนะเช่นบางทีไปทำธุรกิจก็มีการทุจริตคอร์รัปชันให้สินบาทค่าสินบนบ้างนะครับในการติดต่อวิ่งเต้นใช้สมัครพรรคพวกนะครับในการเอารัดเอาเปรียบ มันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น โดยมากของผู้ที่ทำธุรกิจอ่ะ มันก็ไม่ใช่ขาวจั๊ว นะมันก็จะไม่ใช่ดำปิดปีมันก็จะเป็นแบบเทาๆนะก็เป็นเทาคำว่าเทาๆนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นพวกอบายมุขอย่างเดียวนะที่เราได้ยินข่าวว่าจีนเทาจีนเทาไม่ใช่อบายมุขอย่างเดียวนะ แต่เป็นพวกที่ทำธุรกิจแบบ มีการให้เงินใต้โต๊ะ นะมีการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับล็อกสเปค นะบิดเบือนสเปคอะไรประมาณนี้ หรือว่ามีการใช้ลายเซ็นปลอมนะมีการแอบอ้างนะลายเซ็นแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำงานแต่มีการเซ็นปลอมก็มี งั้นความเทาๆแบบนี้ก็คือความที่มันไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหน้าที่ตนเองไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง นะครับต่อองค์กรตัวเองนะผมเรียกธุรกิจแบบนี้ว่าเทาๆนะ เพราะฉะนั้น คนที่ทำธุรกิจแบบนี้ นะพอได้ทรัพย์สินเงินทองมากมันก็เกิดการยึดติด ก็อยากจะคงความรวยแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะว่าอยากจะรวยขึ้นก็รวยขึ้นอีกก็รวยขึ้นรวยขึ้นอีก แต่โลก มันก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไตรลักษณ์ นะโลกในขณะที่เกิด Great Depression เนี่ยนะมันก็สอนให้เห็นว่า มันไม่ได้อย่างที่มนุษย์คิด นะเมื่อทั่วโลกมีแต่ความโลภ ความโกรธความหลงโตขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้ายทรัพยากร นะครับก็ไปตกอยู่ในกลุ่มหนึ่ง นะไม่กระจายไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งก็เกิดแกลบช่องว่างขึ้นนะครับที่การเติบโตก็ไม่เป็นไปตามคาดหวังมันก็เกิดสภาวะที่เรียกว่า Great Depression นะก็ยิ่งทำให้ ภาวะเศรษฐกิจมันแย่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า คนกินใช้บริโภคก็ลดน้อยลงเพราะทุกคนรัดเข็มขัด มันไม่ได้อยู่บนความโลภแล้วขณะนี้มันอยู่บนความกลัวละ นะมันไม่ได้ เหมือนกับย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วซึ่งคนสบายสบายใจคนก็ จับจ่ายใช้สอยเงินทองกินใช้แม้แต่การไปกู้หนี้ยืมสินล่วงหน้ามาใช้ก็ยอมเห็นไหมเมื่อย้อนกลับไป สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ทุกคนรู้ละ นะรัดเข็มขัดกันใหญ่เลยยิ่งรัดเข็มขัดสภาวะเศรษฐกิจก็ยิ่งฝืด นะเพราะฉะนั้นพวกที่ทำธุรกิจลงทุนไปก่อนหน้านี้ห้าปีอย่างเงี้ย นะเพราะธรรมดาวางแผนลงทุนห้าปี นะครับกว่าจะคืนทุนเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาห้าปีสิบปีนะในขณะที่เศรษฐกิจ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดเมื่อย้อนกลับไปเมื่อห้าปีสิบปียี่สิบปีที่แล้ว มันก็เกิดสภาวะที่เรียกว่าติดกับดักหนี้สิน นะคนที่ลงทุนไปแล้ว ก็ไม่ได้เป้าหมายผลตอบแทนกลับมาได้เท่าเดิมหรือตามคาดหมาย ก็ทำให้ธุรกิจจะอยู่รอดก็ต้องไปกู้เงินมาโปะกู้เงินมาเติมกู้มาเรื่อยๆพอยิ่งกู้ยิ่งกู้เนี่ยเพราะมองไม่ออก นะว่าภาวะเศรษฐกิจอย่างเนี้ยนะซบเซาแบบนี้มันจะยืดยาวไปนานแค่ไหน ก็ยิ่งไปโปะยิ่งไปโปะหนี้ก็ยิ่งเพิ่มพูน หนี้เพิ่มพูนไปด้วยนะความไม่รู้อนาคตด้วยก็นำซึ่งความเครียด ความทุกข์ความวิตกกังวลมาสู่เหล่าเศรษฐีหรืออดีตเศรษฐีเหล่านี้ นะซึ่งไม่เคยศึกษาเรื่องของอริยทรัพย์ไม่เคยเจริญสติภาวนาไม่เคยฝึกสติปัฏฐานสี่ ก็จะนำมาซึ่งความเครียดความทุกข์นะความร้อนใจได้ผมถึงบอกไงครับว่าเศรษฐีผู้ไม่มีอริยทรัพย์เลยเนี่ยยามทรัพย์สินพินาศเนี่ยจะทุกข์หนักกว่าคนจนนะ คือคนจนเนี่ย มันก็จนมาตั้งแต่ต้นแล้วไงนะมันก็เห็นสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้ว นะมันก็ ไม่มีความยึดติดถือมั่นนะในความเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่ต้น นะแต่ว่ามันจะมีความทุกข์เพราะมันอยากรวยนะก็พยายามอยากรวยแต่ว่าเศรษฐีเนี่ยมันมีความทุกข์นะจากที่ตัวเองเคยยึดติดถือมั่นว่าเป็นเศรษฐีมาก่อนแต่ทุกวันนี้หนี้สินรุมเร้ากับดักหนี้สินเนี่ยมันรุมเร้าหาทางออกไม่ได้ธุรกิจที่คิดว่าจะโตเนี่ยทุกวันนี้มันจะตายเอาเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย มันก็เกิดเป็นความทุกข์ทรมานในกลุ่มเศรษฐีเหล่านี้ที่ไม่มีอริยทรัพย์นะ แต่มันก็จะมีกลุ่มเศรษฐีที่อาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ แล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่นะก็เข้าใจถึงความเป็นไตรลักษณ์ ของการลงทุนนะก็จะมีเศรษฐีที่มีอริยทรัพย์ นะก็ทุกข์น้อยหน่อย นะอริยทรัพย์มีอะไรนะที่ผมเล่าให้ฟังก็มีเรื่องของศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะนะครับปัญญาแล้วก็จาคะนะเพราะฉะนั้นพระเศรษฐีที่มีอริยทรัพย์เนี่ยเห็นไหมก็จะมี อะไรอ่ะมีจาคะเสียสละ มีปัญญานะก็จะรู้เท่าทันนะเพราะฉะนั้นเศรษฐีเหล่านี้ก็จะทุกข์น้อย กว่าเศรษฐีที่ไม่มีอริยทรัพย์นะพวกนี้ก็จะทุกข์มากกว่าคนจนนั่นเองยามที่ทรัพย์สินพินาศนะครับเอาเราไว้เป็นข้อคิดนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ